เราพูดกันมาก เรื่องนิวรณ์ก็รู้จักกันดีท่องกันได้ แต่ พิจารณาแล้วไม่เห็นมีการละนิวรณ์ จะละนิวรณ์ได้อย่างไรอาศัยพระพุทธภาษิต นี่ เป็นหลัก ได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น เสพ เสนาสนะอันสงัดคือป่า คือโคนไม้คือภูเขาลำธารท้องถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟาง ไม่ก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นั่งคู่ขาเข้ามาเป็นบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั่น ละอภิชฌาในโลก มีจิตปราศจากอภิชฌาอยู่ คอยชำระจิตจากอภิชฌาอยู่เป็นปกติ นี่อย่างหนึ่ง เธอละความประทุษร้าย ด้วยจิตอันเป็นพยาบาทมีจิตไม่พยาบาท มีความเมตตากรุณา ตั้งจิตหวังประโยชน์เกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาทอยู่นี่อย่างหนึ่ง เธอละถีนมิทธะ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างไสวในจิตใจมีสติสัมปชัญญะ คอยชำระถีนมิทธะนั่นอยู่นี่อย่างหนึ่ง เธอละอุทธัจจะกุกุจจะ มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบในภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกุจจะ นี่อย่างหนึ่ง เธอละวิจิกิจฉา เสียได้ ข้ามพ้นจากวิจิกิจฉา ไม่ต้องพูดว่านี่อะไรนี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลาย คอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาดังนี้ นี่อย่างหนึ่ง ครั้นละนิวรณ์ห้าประการ เป็นเครื่องอันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต และเป็นสิ่งที่ทำปัญญาให้ถอยกำลัง เหล่านี้ได้แล้วเธอนั้นก็มี จิตสงัดแล้วจาก กามจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ข้อความต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องการบรรลุฌาน สำหรับเรื่องของนิวรณ์นั้น มีใจความสำคัญ ว่าถ้าจะละนิวรณ์ ก็ไปสู่ที่อันสงัด นั่ง ในลักษณะที่แน่นแฟ้นตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เหมือนที่นั่งทำกรรมฐานภาวนาทั่วไป แล้วก็เตรียมจิตใจให้ปราศจากสิ่งทั้งห้านั้น โดยหลักแล้วก็คอยชำระ อย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้ แต่ก็สร้างอีกส่วนหนึ่งขึ้นมาแทน คืออย่าให้มันว่างอยู่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของอภิชฌาคือความโลภ ก็สร้างภาวะหรือความปราศจากอภิชฌา ถ้าเป็นเรื่องของพยาบาทก็สร้างความเมตตากรุณา หวังจะให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกทั้งปวง ถ้าเป็นเรื่องการละถีนมิทธะ ก็กระทำทิวาสัญญา คือความสว่างไสวราวกับว่านั่งอยู่กลางแดด หรือ ใต้แสงสว่างมีความสว่างอยู่รอบด้าน ถ้าชำระอุทธัจจะกุกุจจะ เอาความสงบ แน่วแน่เป็นอารมณ์เดียว มากำหนดอยู่ ส่วนวิจิกิจฉานั่น เป็นเรื่องของ ปัญญาจะต้อง มีการกระทำอยู่เป็นประจำ เพียงแต่ว่าในขณะนั้นจะไม่มี ความสงสัย ว่าอะไรเป็นอย่างไรในการที่ จะละอกุศลธรรมทั้งปวง ทำอย่างนี้เรียกว่าเป็นการละนิวรณ์โดยวิธีการอันฉลาด ไม่ใช่ทำแต่เพียงสักว่าปากว่าเหมือนที่ รู้กันอยู่หรือสอนกันอยู่ จะต้องถึงพร้อมด้วย อุปกรณ์เช่นสถานที่อันสงัด และการกระทำด้วยสติสัมปชัญญะ ในลักษณะอาการที่ถูกต้องเท่านั้น